กราบสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้โหวันนี้นะครับถือว่าพิเศษอย่างยิ่งเพราะผมยืนอยู่ที่หน้าสยามพารากอนนะครับตรงนี้นะฮะคือโซนของ B-Train เลยนะครับต้องบอกว่าที่นี่คือศูนย์รวมของเครื่องเสียง High End โดยเฉพาะวันนี้นะครับถือว่ามี New Gen เครื่องเสียงใหม่ๆมีอะไรบ้างตามมาเลยนะครับผมนะครับเข้ามาโซนนี้นะ อยู่ชั้นสามนะครับเรียกว่าถ้าขึ้นรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาจากชั้น M แล้วก็มาถึงชั้นสามนี่เลยเรียกว่าง่ายมากๆนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าสำหรับคนที่ ชอบเครื่องเสียงแบบ ไลฟ์สไตล์แบบสมัยใหม่นะครับผมเรียกว่าไม่อยากให้ใครพลาดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางบริษัท ZonicVision เนี่ยต้องโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยกับการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับของบริษัท ZonicVision และ ยี่สิบห้า ปีเขาก็มีจัดโปรโมชั่นนะครับแบบพิเศษลดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น product เครื่องเสียง นะครับหรือว่าจะเป็นรถยนต์นะครับในกลุ่มเครื่องเสียงบ้านเนี่ยลดตลอดปีเลยนะครับติดตามได้เลยนะครับทาง ZonicVision และตอนนี้นะครับที่ B-Train แห่งนี้สยามพารากอนชั้นสามไม่อยากให้ทุกคนพลาดเพราะว่าเขาได้จัดโซนนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นโซน New Gen of Sound นะครับ New Gen of Sound หมายถึง เครื่องเสียงสมัยนี้ New Gen ก็คือแบบมันต้องทันสมัยไงมันต้องเท่มันต้องมีสไตล์นะครับและมีความสวยสวยอย่างเดียวไม่พอครับคุณภาพเสียงดี High Quality ด้วยคุณภาพสูงนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับและแน่นอนทุกอย่างทุกชิ้นจะใช้งานง่ายนะครับดูจากตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับกับสินค้าจากแบรนด์ออสเตรียโอ้โห แบรนด์ Pro-Ject ครับ อย่างที่เราแนะนำนะครับ Pro-Ject นี่เขาจะดังเรื่อง Turntable แล้วก็เรื่องของลำโพงมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ออสเตรียนะครับสำหรับเซตนี้นะครับเรียกว่าเป็นเซตที่แบบว่า Easy listening ฟังง่ายๆนะครับ วางไว้ที่ห้องคอนโด หรือจะเป็นทาวน์เฮาส์หรือจะเป็นบ้านในมุม living room นี่ต้องเรียกว่าง่ายเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาจะจัดโปรโมชั่นนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ เซตนี้เรียกว่าง่ายเลยนะครับ แล้วก็สวยมีหลากหลายสีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงนะฮะและจากปกติราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน บาท ในงานลดเหลือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตกเดือนละประมาณ สามพันสามร้อย นิดๆเองนะครับ โอ้เรียกว่าคุ้มกันเลยอ่ะมาดูต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหูฟัง Bowers and Wilkins ตกผ่อนเดือนละประมาณพันนิดๆเองนะครับ คุณได้หูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดของ บี แอนด์ ดับเบิลยู เลยนะฮะนะครับเขาจะจัดลดราคาโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในทุกๆตัวเลยนะครับผมนะฮะเรียกว่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาด พอพูดถึง Bowers and Wilkins แล้วเราจะให้ดูนะฮะทางมุมทางด้านซ้ายมือของทาง บี เท็น ชั้น สาม นี้นะครับเขาจะมีบูธประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับลำโพง Bowers and Wilkins อ่ะเดี๋ยวกวาดมาดูเร็วๆเลยนะฮะนะครับนี่เป็นไงฮะเขาก็จะมีโชว์เป็นซีรีส์ของ Formation นะครับโอ้เป็นลำโพงไร้สายนะครับ ที่เรียกว่าสุดยอดมากๆเลย โชว์รูมสวยมากๆเลยนะฮะที่นี่ก็ถือว่าจัดแสดงโชว์นะครับ อยู่ที่สยามพารากอนตลอดเวลาเลยนะครับโอ้เครื่องเสียงเนี่ยถ้าพูดถึง Bowers and Wilkins แล้วนะครับ แบรนด์นี้หายห่วงครับอ่ะมาดูซองนี้ก็ต่อเพราะว่างานยังจัดถึงโอ้โหเรียกว่าตลอดเลยนะฮะอยากให้ทุกคนนะฮะดูโซนนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เข้ามาดู product นี้ก่อนก่อนที่จะเข้าไปดูที่เป็นห้องของ New Gen of Sound เรามาดูด้านหน้ากันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์ Krifunk นะครับผมนะฮะเมื่อกี้แบรนด์ Krifunk นี่ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์ดังจากเดนมาร์กนะครับไลฟ์สไตล์ของเขางานพรีเมียมของเขานะครับ มีพวกประเภทหูฟังนะครับ แล้วก็มีพวกประเภทแบบลำโพงบลูทูธด้วยนะครับผมนะฮะให้มาดูด้านหน้านิดนึงนะครับสำหรับแบรนด์ Krifunk ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มจริงๆ ไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นนะ กลุ่มคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าสามารถนำแบรนด์ Krifunk เนี่ยไปใช้ได้ เพราะว่างานเขาพรีเมียมดูครับสายหนังนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมอย่างดีสำหรับตัวนี้เนี่ย Zonicvision เขาบอกว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ พิเศษเลยนะครับ ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี เพราะว่าตัวนี้ลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ Krifunk รุ่นอะคูสติกครับ ตัวนี้นะครับยอดเยี่ยมมากๆ และลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังไม่พอผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ สามารถจับคู่เป็นสเตอริโอได้ครับ เป็นลำโพงซ้ายขวาได้ครับ คุณมีอันนึง คุณแฟนมีอันนึงนะครับ จับวางนะครับ แล้วก็ได้ soundstage นะครับ แบบเครื่องเสียงดีๆ นี่เองเลยนะครับ ก็เรียกว่าราคาไม่แพงเลยนะฮะสำหรับ Krifunk ตัวนี้อะคูสติกลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ในกลุ่มนี้ครับเขาจะมีลำโพงบลูทูธนะครับ ลองกวาดดูเลยนะครับ ทีมงาน ก็ตัวนี้นะครับแหมเหมาะกับวางห้องนอนเนาะนะครับ เรียกว่าหน้าตาสวยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับแบรนด์ Keefunk เขาจะออกเป็นไลฟ์สไตล์นะครับแบบสวยๆแต่คุณภาพเสียงเนี่ยเกินราคานะครับจริงๆในกลุ่มนี้นะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับจนถึงประมาณ สี่ห้าพัน นะครับราคาไม่ได้สูงแต่เสียงดีนะครับและนี่คือแบรนด์ที่เรียกว่า โอ้เรียกว่าเป็นกลุ่มไลฟ์สไตล์ที่ high-end นะครับคุณภาพเสียงดีดีไซน์สวยนะครับสังเกตดีไซน์ของเขาสีจะออกตุ่นๆออกแนวพาสเทลนะครับแบบเก๋ไก๋น่ารักเหมาะกับคุณลูกคุณหลานด้วยนะครับหรือกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นพวกเรานะครับนักเล่นเครื่องเสียงนะครับก็สามารถนำไปฟังแบบ ห้องนอนห้องนั่งเล่นพวกนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับก็เรียกว่าเหมาะนะครับผมชอบนะ packaging นะฮะพี่น้องของเขา ดูครับเป็นไม้นะครับผม น่าสวยนะครับมีหนังนะครับตัวนี้เสียงดีครับผมเคยฟังแล้วนะครับคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะอ่ะถ้าพูดถึงแบรนด์ Krifunk นี่แล้วนะครับ เดนมาร์กนี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องของ product แล้วก็ลำโพงเครื่องเสียงนะครับเสียงเขาคุณภาพสูงอยู่แล้วอยากให้ทุกคนนะครับ แวะมานะครับหรือจะไปตัวแทนจัดจำหน่ายของ Krifunk ทั่วประเทศได้เลยอย่างเช่น Wi-Fi Hi-Fi นะร้าน Wi-Fi Hi-Fi ก็มีอยู่หลายที่นะครับตอนนี้นะครับก็อ่ะลองไปหาฟังดูโอ้โห มาถึงตรงนี้นี่ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่ากำลังร้อนแรง ฮอตมากๆแล้วก็ราคาไม่ได้สูง หลายคนเห็นลำโพงอย่างเงี้ยคิดว่าราคาน่าจะสักประมาณ ห้าหกหมื่นแต่ขอโทษนะครับไม่ถึงครับ ในงานนี้นะครับเขาจัดโปรโมชั่นแบบโหดจัดเลยนะผมบอกเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ย ปกติอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ลดเหลือ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสีแดงนะครับ นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เลย Big Pot นะครับตัวรองลงมาก็จะเป็น Mini Pod นะครับ ตอนนี้จากปกติประมาณ สี่หมื่น เนี่ยเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ วางแล้วแบบเท่อะแล้วมันสวย art มีดีไซน์มีสไตล์นะครับผมนะฮะ อ่ะมาถึงตัวนี้นะครับผ่อนนาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะครับสำหรับครบรอบ Zonicvision ยี่สิบห้า ปีครับตัวนี้นะครับสำหรับ The Drop นะครับตัวนี้ฮะที่มีหยดน้ำนะครับทรงหยดน้ำนี่นะครับ ตกเอาจริงๆแล้วนะผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทผ่อนเดือนละพันกว่าบาทนะครับดูครับตัวใหญ่นะครับวูฟเฟอร์ประมาณใหญ่กว่ามือผมหน่อยนึงก็ถือว่าขนาดใหญ่มากๆแล้วนะฮะ น่าสนใจอย่างยิ่งเลยในงานนี้นะครับผ่อนเดือนละพันกว่าบาทคุณได้ เครื่องเสียงดีๆอย่าง Pod Speaker ไปฟังแล้วนะครับ อันนี้นะฮะโอ้โห ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับผมอ่ะเดินตามกันมาดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเรามา ตามร้านเครื่องเสียงเนี่ยมันมีเสน่ห์นะ เดินเล่นเดินเพลินมาสยามพารากอนใครอยู่แถวนี้ นะฮะใครอยู่โซนสุขุมวิท บี ที เอส มาลงเลยนะครับมาสยามพารากอน ไม่ผิดหวังครับแล้วก็มาชั้นสามนะครับที่โซน B-Trend ตรงนี้นะครับผมนะฮะอ่ะตัวนี้นี่น่าสนใจนะครับ ผมบอกเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ กระทัดรัดง่ายแล้วก็ดูเก๋นะครับผม น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้คือ Micropod Air ครับผมนะฮะ นะฮะซึ่งสวยงามมากๆนะครับ จะมีสไตล์หัวจุกเนาะ จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับแบรนด์ Bowers and Wilkins นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ High End เสียงตัวนี้ก็ High End เอาซะมากๆนะครับผม ปกติประมาณ หมื่นสามพันห้าร้อย หมื่นสี่พัน นะ ในงานลดเหลือ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อข้างนะครับผม และใครนะครับซื้อคู่ นะครับ เขาจะแถมให้เลยนะครับ เป็นลำโพงเออเป็นหูฟังนะครับลำโพงหูฟังนะครับ หูฟังของ เอ็ม ที เอ็กซ์ ฟรีให้นะครับผม อ่ะ ดูสีขาวครับ นี่นะครับ เรียกว่าราคาไม่ถึงหมื่นฮะนะครับผม ก็ซื้อไปคู่เลย ตัวนี้มันเป็น Active Speaker นะพี่น้องดูฮะ มี volume volume ต่อโอ้ยลำโพงคอมก็ได้ หรือจะฟังเป็นห้องนอนนะครับ ก็สะดวก ต่อบลูทูธยังได้เลยนะครับ เรียกว่า โอ้โห น่าสนใจมีสีดำ สีขาว สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีแดง โอ้โห น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับผม อ่ะ ใครซื้อคู่หนึ่งก็แถมไปเลยหูฟังของ เอ็ม ที เอ็กซ์ สำหรับตัวนี้นะครับผม นะครับผม สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ยังได้เลยนะครับพี่น้อง อ่ะ มาถึงโซนนี้นี่รู้จักกันดีอยู่แล้ว โอ้ นะครับผม นี่คือ Formation นะครับ Wedge แล้วก็ Zeppelin รุ่นใหม่นะครับผม ตัวนี้ก็จัดงานในโปรนะครับ ผ่อนแค่ สามพันห้าร้อย กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำไม่ต้องมีดอกเบี้ยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเอาไปเลยนะครับ ยาวๆ นะฮะ เอางี้ดีกว่านะครับ ผมจะพามาดูห้องนี้ นี่คือห้อง ถ้าสังเกตตอนนี้ Zonicvision นะครับ เขาจะมีห้องทดสอบฟังแม้จะอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ตาม นี่คือเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ และตรงนี้เขาเรียกว่า New Gen of Sound Room นะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าด้านในมีอะไร อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงก่อนไปดูตรงนี้ก็จะมีนี่ครับ เป็นโปรเจกต์ดู turntable ครับ เก๋ไหมครับ ตั้งแบบนี้ นะ อันนี้ดีไซน์เขาสวยมากเลย แบรนด์เขาแข็งมากๆนะครับ โปรเจกต์นี่แบรนด์ high-end เลยนะครับ นะฮะ ก็จะแบบราคาไม่ได้สูงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับ ก็ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เขาลดในงานเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตกเดือนละ สองพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็มีลำโพงโปรเจกต์ก็จับเป็นเซ็ต เนี่ยแหละครับที่เขาเรียกว่า New Gen of Sound นะครับผม เพราะว่า เจเนอเรชันใหม่เนี่ยเขาต้องการเครื่องเสียงแบบสวย นะครับ เก๋ดูดี และที่สำคัญนะครับ นอกจากเสียงดีแล้ว ต้องใช้งานสะดวกง่ายดายด้วยนะครับ อ่ะ มาดูที่ห้องของ New Gen of Sound Room กันนิดนึงแล้วกันนะครับผม นี่นะฮะก็เดินมาจริงๆ โซนนี้ก็เป็นโซนแบบสไตล์แบบเครื่องเสียงโซน ไอ ที นะโอ้โหดูห้องกว้างเลยครับพี่น้องดูดิ เห็นไหมฮะ พอเข้ามานี่รู้สึกเสียงเป็นอีกเสียงหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าห้องนี้ก็เรียกว่าเป็นห้องแบบแนว New Gen นะครับผมนะฮะเสียงแบบ New Gen เป็นอย่างไรก็ต้องมาลองฟังกันนะครับที่สยามพารากอนนะครับ โอ้ต้องเรียกว่าแสดงความยินดีด้วยกับ ZonicVision ยี่สิบห้า ปีนะครับผมโอ้ผมอยากให้ดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับชุดนี้ ชุดนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ กับลำโพง Pod Speaker และ Turntable Project เป็นการจับเซตกันนะครับผมนะฮะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ในงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งนะครับแบรนด์ Project นะครับบอกเลยครับว่ายังผลิตทุกชิ้นส่วนนะครับในยุโรปนะครับ เรียกว่า โอ้โห ยังหนักแน่นอยู่เลยนะครับ แบรนด์เขาแข็งอย่างที่ได้ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับสำหรับ Turntable ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษนะ เหมือน Turntable All New One เลยก็ว่าได้นะครับ สามารถที่จะเล่นแบบบลูทูธก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีสามารถต่อ AUX in ก็ได้นะครับ แถมตัวนี้ยังเป็นแอมในตัวด้วยนะครับ โอ้โหออกต่อออกลำโพง pod speaker อย่างเงี้ยเสียงดีเลยนะครับ มีแอมในตัว เรียกว่าสะดวกกระทัดรัดง่ายดายนะครับ ฝาของเขาก็ค่อนข้างจะ อะคริลิกนะครับ แล้วก็ตัวหมุนนี่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ เนี่ยนะครับ จับง่ายเล่นง่ายนะครับ พี่น้องฮะ เนี่ยลงโห smooth เลย น่าสนใจอย่างยิ่งมีเสียงมาแล้ว เร่ง volume ตรงนี้เองฮะ เป็นไงฮะ สดๆเลย คลาสสิกป่ะฮะ กับโปรโมชั่นนี่เอาโปรโมชั่นบอกเลย ปกติร่วม เจ็ดหมื่น นะ ตอนนี้เหลือ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ
Now there ain't no room for the hopeless sinner
โอ้โห สมัยนี้เนี่ย ใครๆก็ควรจะเล่นแบบนี้นะ
who's hold on mankind justice.
ซื้อทั้งเซ็ต ZonicVision บอกฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี แถมขาตั้ง
Have pity on those whose chances
สวยๆ ให้อีก นะครับ ให้อีกเลยนะฮะโอ้โห อ่ะ ผมว่าเซตนี้นี่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง
'cause there's no hiding place.
เป็นอะไรที่น่าใช้มากอะ่ะ เหลือ สี่หมื่น กว่าบาททั้งเซตนี้คุณได้ pod speaker เลือกสีได้นะ คุณเอาเป็นสีแดงได้นะ จะได้เข้าเซตเดียวกันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับมีกำลังขับนะครับ แอมของเขาอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับผมนะฮะ ต้องเรียกว่ากำลังนี่เหลือเฟือเลย แล้วก็มีจอ display สวยงามด้วย นี่
Don't need no
สวยๆครับ
you just think.
นะฮะ ไม่ไม่แค่นั้นนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องอย่างนี้ จอ display มีริมมีรีโมทด้วยไง คุณจะเปลี่ยนแบบอะไรก็ได้ เฮ้ย มี tone control ด้วย โอ้โห แค่สัมผัสเสียงก็ดังแล้ว มี tone control ด้วยครับ สามารถปรับเบส ปรับแหลมได้นะครับผมนะฮะ โอ้โห ง่ายดายเลย ก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกว่า New Gen of Sound นะครับ โอ้โห อ่ะ มาดูมุมนี้นะครับ อย่างที่บอก Turntable เห็นไหมฮะ จริงๆ บางคนอาจจะเลือกชอบสีขาว บางคนจัดจ้านหน่อยก็สีแดงนะ หรือสีดำนะ แล้วคุณหาแผ่น turntable สวยๆ แบบนี้ สีฟ้า สีแดงหรืออะคริลิกนะครับ สวยงามครับ เล่นแบบนี้เพื่อนมาที่บ้านสวยไหมล่ะครับนะฮะเขาลดให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นะครับ เอ้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนผ่อนไปเลยนะครับ ต้องเรียกว่างานนี้เขายาวเลยนะฮะ เอางี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลองแวะมาในงานนี้ ร่วมแสดงความยินดีไปกับบริษัท Zonicvision ยี่สิบห้า ปีครับ กับ New Gen of Sound นะครับ ทาง AudioNice นะครับ และผมวันนี้ พาพี่น้องทุกท่านมายืนมาเยี่ยมเยือนอยู่ที่สยามพารากอนชั้น สาม นะครับ โซนของ B-Trend อยากให้ทุกคนแวะเวียนมา หรือจะติดต่อกับ dealer ตัวแทนจัดจำหน่ายของบริษัท Zonicvision ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เขามีหลากหลายเลย ขอให้ทุกคนนะครับ enjoy และมีความสุข และก็ฝากเครื่องเสียงดีๆ ชั้นนำแบบนี้ สวยเสียงดี นะครับ ใช้งานง่าย และก็เก๋มีเสน่ห์นะครับ กับแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Project Pod Speaker นะครับผม Bowers and Wilkins นะครับ และแบรนด์อื่นๆของทาง Zonicvision นะครับ ครีฟังนะครับ แวะมานะครับ หรือว่าอยากจะลองทดสอบนะครับ ติดต่อสอบถามไปตามที่เบอร์เราขึ้นในแคปชั่นให้กับทุกท่าน วันนี้ Audio Night และผมขอลาไปก่อนกับ Zonicvision New Gen of Sound สวัสดีครับ
Our secrets. We'd walk until the morning was gone.
เพราะจริงๆ